สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอ่านปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้อ่านก็มีตอนเดียวเข้าใหม่มารีวิวแล้วก็แนะนำให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับใครเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะฮะอ่านฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วฝากติดตามการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับคลิปนี้ก็เป็นอีกเช่นเคยนะฮะเราอยู่ที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็มีรถตอนเดียวเข้าใหม่คุณลูกค้าได้รับชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า TOYOTA HILUX VIGO นะครับ 2.5 ตัว J รถปี 2015 นะครับอีกรุ่นหนึ่งที่เราอยากแนะนำให้คุณลูกค้าที่กำลังหารถตอนเดียวที่ผ่อนสบายๆนะครับตัวเครื่องทนอะไหล่ถูกสามารถหาได้ง่ายช่วงลงช่วงล่างอะไรต่างๆนี้ถือว่าสมบูรณ์ในระดับหนึ่งเลยนะครับอย่างที่บอกนะฮะเครื่อง 2.5 นะครับตัวรุ่นนี้ยังมีคุณลูกค้าหลายคนสอบถามและก็ต้องการเป็นเจ้าของกันค่อนข้างที่เยอะมากนะครับชั่วโมงนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามองหารถตอนเดียวมือสองสักคันหนึ่งถ้าเกิดใช้งานในเชิงพาณิชย์ไม่ได้บรรทุกเยอะอะไรมากมายหรือว่าจะซื้อของนะครับใช้งานอเนกประสงค์ทั่วไปแนะนำเป็นวีโก้เลยนะครับในเรื่องของตัวราคาด้วยแบรนด์ด้วยซื้อง่ายขายคล่องนะครับแล้วก็สภาพตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับอีกอย่างเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าออกรถที่ร้านเราทุกอย่างได้ครบเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาคือได้รถสวยนะครับคันนี้เป็นสีเทาเดิมโรงงานนะครับจริงๆวีโก้ส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเห็นกันก็จะเป็นตัวพวกแบบสีขาวแล้วก็ออกจะเป็นเทาดำกว่านี้อีกนิดนึงนะครับคันนี้จะเป็นตัวสีเทาแบบ เทาธรรมดาแหละนะครับแต่ว่าภาษาทางการหรือว่าภาษาป้ายแดงอันนี้อ่านไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเทาอะไรใครรู้ข้อมูลตรงนี้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับส่วนตัวด้านหน้านี่ก็จะเป็นเดิมๆโรงงานเลยนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นแบบดำด้านไฟหน้าหลอดฮาโลเจนนะครับเดิมๆโรงงานส่วนของตัวฝากระโปรงนี่ก็จะมีตัวสกู๊ปดักลมมาให้นะครับตัวสกู๊ปดักลมเนี่ยที่เราส่วนใหญ่เราเห็นกันเนี่ยมันจะมีทั้งตัวที่เป็น J ธรรมดาและก็ J ที่เป็น VN Turbo นะครับแต่ถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยมันเป็นตัวเครื่องรหัสเดียวกันแต่ว่ามันจะแตกต่างกันแค่ตัวแรงบิดอัตราเร่งเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองส่วนของตัวบอดี้อะไรต่างๆเหมือนเดิมหมดนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือในเรื่องของตัวการใช้งานไม่ได้ห่างเหินอะไรกันเลยใช้งานในเชิงพาณิชย์ได้เหมือนกันนะครับคราวนี้เดี๋ยวขออนุญาตพามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับ 2.5 นะฮะ D4D นะครับตัวรหัสเครื่องก็จะเป็น 2KD นะฮะตัวเครื่องสวยนะครับไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มคันนี้เนี่ยปี 15 Vigo นะครับปีนี้ปี 64 รถ 6 ปีแล้วนะครับในเรื่องของตัวสภาพอะไรเงี้ยอันนี้เรารับประกันเลยนะครับว่าคุณลูกค้าได้รถสวยแน่นอนไม่ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าตัดต่อผิดกฎหมายนะครับตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้า ซื้อไปแล้วเช็คประวัติแล้วเจอนะครับว่าเรากอไม้เราทำอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้มานะครับเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับคันหน้าเดิมครับเลขคันนงคันหน้าอะไรอย่างนี้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะน็อตไม่เคยมีการขยับขันไขมาทำสีนะครับตัวแผ่นเพจหรือว่าสติ๊กเกอร์มกทุกอย่างอยู่ครบนะฮะเครื่องสวยเครื่องทนนะครับ body ด้านหน้านี่เราบอกเลยว่ามันคือรถป้ายแดงแหละนะครับแต่ว่าราคามือ2แต่ในส่วนของตัวปีเนี่ยปีมันอาจจะ drop ลงมานิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูสภาพแล้วเนี่ยเน้นสภาพซีเรียสสภาพคันนี้สวยตอบโจทย์แน่นอนใครสนใจรีบมาเลยคันนี้มีคันเดียวนะครับมาก่อนได้ก่อนสะดวกจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อสดอันนี้ก็แล้วแต่คุณลูกค้าเลยที่เหลือเหมือนเดิมนะครับเรามี warranty ร้านให้นะฮะเราประกันตัวเครื่องและก็เกียร์6เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนะครับพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเรามีระยะเวลาให้นาน 1 ปีเต็มๆนะครับตรงนี้บอกเลยนะฮะคุณลูกค้าได้ทั้งตัวรถที่สวยมีคุณภาพของแต่งครบจดทะเบียนลงเล่มให้ราคาถูกผ่อนสบายเดือนละ 7,000 กลางๆเท่านั้นเองนะครับนี่คือในส่วนของตัว body ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวด้านข้างกันต่อไปครับสำหรับด้านข้างนะครับเดี๋ยวก่อนจากร้านเนี่ยสีด้านข้างนะครับเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวแล้วก็ทำความสะอาดตัวรถภายนอกแล้วก็ภายในให้คุณลูกค้าใหม่หมดทุกจุดนะครับส่วนของตัวล้อเนี่ยจะเป็นล้อกระทะเดิมๆอยู่แล้วก็เป็นตัวยาง Bridgestone นะครับใครจะเอาเป็นตัวล้อกระทะเดิมๆแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจนะครับอยากได้เป็นตัวแม็ก4ล้อหรือว่าล้อกระทะผ่านะครับ14 15สายสั้นสายยาวตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันหน้าร้านอีกทีนึงนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยอยากจะบอกคุณลูกค้าแบบนี้นะครับบางคันยังไม่ได้ใส่บางคันอาจจะใส่แล้วบางคันอาจจะเป็นรถเข้ามาใหม่นะครับมันเลยไม่ค่อยได้ทันท่วงทีกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าดูสนใจเป็นคันนี้เนี่ยอยากได้ล้อแม็กลายไหน18นะครับคุณลูกค้ามาเลือกลายเอาได้พวกพิมพ์นิยมต่างๆอันนี้เรามีคุณลูกค้าเลือกครบพร้อมกับยางปี 2020 นะครับส่งตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับสีด้านข้างเดิมโรงงานนะฮะสวยเสมอกันจรดถึงด้านท้ายนะครับอย่างที่บอกว่าตัวสภาพเนี่ยสำหรับตัวรถปี 2015-14 หรือว่าตัววีโก้โฉมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับถ้าเกิดรถไม่สวยรถโดนมารถช้ำรถโทรมนะครับมันไม่สามารถเอาไปใช้งานต่อได้อยู่แล้วตรงนี้เราเสียทั้งฐานคุณลูกค้าเราเสียทั้งชื่อเสียงร้านนะครับทำไมเราต้องทำแบบนั้นในเมื่อเรามีรถดีๆแบบนี้ขายคุณลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาดูที่ร้านเรานะครับส่วนของตัวตู้เนี่ยอันนี้เราใส่เป็นความสูงอยู่ที่2เมตร10นะฮะตรงนี้ก็เช่นเดียวกันสามารถเลือกได้นะครับ1เมตร80เซน2เมตร2เมตร10ตามการใช้งานเราจดทะเบียนลงเล่มให้นะฮะตรงนี้ทุกอย่างครบหมดนะครับอีกอย่างในเรื่องของตัวช่วงล่างเนี่ยบางทีถ้าเกิดแหนบมันไม่พออยากเสริมสักแผ่นนึงอยากเสริมสัก2แผ่นได้ไหมได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าแต่ละท่านด้วยแล้วก็ลักษณะของตัวงานว่ามันบรรทุกเยอะไหมแค่นั้นเองนะครับล้อหลังนะฮะตรงนี้เนี่ยจะเอาเป็นล้อแม็ก4ล้อก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาล้อหลังเป็นกระทะผ่า14 ขอบ 15 พร้อมรัดด้วยยางมิชลิน XCD ปี 2020 ตรงนี้เดี๋ยวเราจัดการให้นะครับยังไงเดี๋ยวให้คุณลูกค้ามาเลือกกันที่ร้านอีกทีแล้วกันอันดับแรกๆต้นๆเลยนะฮะเลือกตัวรถก่อนนะครับเราดูว่าเอ้ยโอ้โหวีโก้นี้แม่งถูกใจเว้ยอยากได้เลยติดต่อเข้ามานะครับไม่งั้นรถไปแล้วรถส่งมอบไปแล้วจะมาเสียดายเสียโอกาสที่หลังแบบนี้ นะครับไม่ทันแล้วแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวด้านท้ายกันต่อดีกว่าครับสำหรับด้านท้ายนะฮะตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับฝาท้ายเดิมโรงงานรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวโคมไฟท้ายนี่ไฟเลี้ยวไฟเบรกนะฮะใช้งานได้ตามปกตินะครับส่วนตัวตู้ตรงนี้เนี่ยด้านหลังก็จะมีตัวฟิล์มกันรอยนะครับเส้นกันสะท้อนแสงแล้วก็ตัวไฟเบรกไฟเลี้ยวด้านบนใช้งานได้ตามปกตินะครับตัวกันชนท้ายมีให้อันนี้คุณลูกค้าจะถอดออกก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไปถอดเองก็ได้เราไม่ว่ากันอยู่แล้วหรือว่าจะให้ทางร้านเราถอดให้เลยก็ได้นะครับถอดโครงถอดขาอะไรอย่างนี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้านะครับยังไงก็มาเลือกตัวรถที่ร้านกันได้อันนี้คือในส่วนของตัว body รอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายรถสวยเดิมๆอีกรุ่นหนึ่งที่เราอยากแนะนำนะครับในชั่วโมงนี้เนี่ยถ้าเกิดต้องการรถกระบะตอนเดียวผ่อนเดือนละ 7,000 กลางๆเนี่ยขอแนะนำเป็นตัว 2.5 ตัว J คันนี้เลยนะครับไม่งั้นเนี่ยบอกเลยว่าเสียดายเสียโอกาสเสียสิทธิ์ตรงนี้รถนานๆจะมีแบบนี้เข้ามาสักทีหนึ่งเสียดายโอกาสตรงนี้แย่เลยนะครับเดี๋ยวไงเราไปดูในส่วนตัวภายในกันต่อครับในส่วนตัวภายในนะครับวีโก้เนี่ยจะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวออปชันเนี่ยมันจะเยอะขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับอย่างเช่นตัว แอร์แบ็กคู่หน้านะครับตรงนี้เขาก็มีมาให้จากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็น CD วิดีโอ MP3 นะครับแต่ว่าจะมีที่เสียบ AUX นะฮะแล้วก็ USB มาให้มีการตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะเป็นตัวสีดำเดาสีดำเงาแบบนี้สวยๆหรูๆหน่อยนะครับส่วนตัวแอร์นี่ก็เป็นแบบปรับ manual ตามปกตินะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นตัว J ธรรมดานะครับก็จะเป็นตัวกระจกปรับมือหมุนนะครับแล้วก็ตัวเกียร์นี่ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ5 speed นะครับแล้วก็ส่วนของตัวเบาะนี่ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับสีเทาเดิมๆโรงงาน 60/40 นะครับส่วนของตัวรถอะไรเงี้ยก็คือยังเป็นเดิมๆหมดเลยนะครับเราอยากให้คุณลูกค้าเห็นในส่วนของตัวสภาพของวีโก้คันนี้ความน่าใช้อะไรต่างๆถ้าเกิดคนเล่นโตโยต้ามาอยู่แล้วเนี่ยอันนี้น่าจะรู้กันดีนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะสุดท้ายนะครับจากภายในก็คือในส่วนของตัวเลขไมล์คันนี้เนี่ยไมล์อยู่ที่ 22,587 กิโลนะครับวันนี้ไมล์แท้นะฮะสามารถเช็คศูนย์ได้นะครับตรงนี้เรารับประกันเลยในเรื่องของตัวความสวยหรือว่าสภาพรถนะครับค่อนข้างที่จะ fix แล้วก็ซีเรียสเพื่อว่าจะให้คุณลูกค้าได้รถที่ดีที่สุดจากทางร้านเราไปใช้งานนะครับส่วนของตัวรถเราดูกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถแล้วก็บอกราคาให้คุณลูกค้าฟังอีกทีหนึ่งครับไป และแล้ว3ตัว Vigo 2.5 คันนี้นะครับเราดูตัวรายละเอียดตัวรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าเกิดถูกใจคุณลูกค้าท่านใดหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะฮะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือในส่วนของตัวราคานะครับสำหรับคันนี้ 2.5 ตัว J ปี 2015 นะครับตอนเดียวเพลาเดิมที่ร้านของเราจะขายอยู่ที่ 369,000 บาทนะครับอันย้ำอีกทีนึงนะครับ 369,000 บาทนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ได้นะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับเครดิตคนซื้ออาชีพรายได้ เอกสารอะไรต่างๆ เล็กๆน้อยๆตรงนี้เดี๋ยวเราก็มาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับว่ารถคันนี้ยังอยู่ไหมรถคันนี้ไปหรือยังเรื่องของตัวเอกสาร ผมทำอาชีพนี้ครับต้องใช้เอกสารอะไรบ้างในการออกรถติดต่อเข้ามาครับสื่อสารกันดีกว่าเราได้เข้าใจทั้งคนซื้อแล้วก็คนขายนะครับสำหรับวันนี้ด่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้ารับชมอีกเรื่อยๆ หรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับคุณผู้ชมท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยและเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ